สวัสดีค่ะทุกคน
เรากำลังจะออกจากธรรมชาติ เราจะไปเจอแสงสีเสียง
ไป ว่าหลังจากนี้เราจะนอนแล้วค่ะอันนี้เป็น
ปิดวะ
เราพบเด็กส่งยา
มันจะมีอยู่อีตัวหนึ่งที่มาป้วนเปี้ยนไม่ยอมให้เพื่อนนอนนะคะ ก็คืออีตัวนี้แล้วก็แปะไอจีด้วยพี่ยา
สวัสดีค่ะ ใช่ นี่คือน้องรักของแบงค์
ไปเอากระเป๋าไปฝาก
ฮัลโหลค่ะทุกคนก็ จริงๆอะเรามาถึงตั้งแต่ประมาณบ่ายโมงแต่ว่าที่พักอะเขาให้เช็คอินประมาณ บ่ายสามเพราะงั้นตะกี้เราก็เลยแบบว่าไปเดินเตะๆที่ตลาดนิดหน่อยแล้วก็ตอนนี้ก็คือเราแต่งตัวเสร็จแล้วตอนนี้เป็นเวลา4 โมงจะ5 โมงแล้วเรากำลังจะไปสามย่านมิตรทาวน์กันเราจะไปงานหนังสือแล้วก็อาจจะไปเดินบรรทัดทองแล้วก็ถ้าสมมติว่ามีเวลาเหลือก็อาจจะไปสยามด้วย เจอกันค่ะ
เตียมีเตียลงในแอคหลุมอ่ะ
ตอนนี้เรากำลังรอรถอยู่นะคะทุกคน รถไม่มาตั้งนานแล้ว
อีกัส เย้ฉันให้มันซื้อทุเรียน
ค่ะวันนี้เดี๋ยวเราจะตามหาไอติมทอดร้านเพื่อนกล้องเอ้ย
เพื่อนกล้องคือใคร
ใช่เพื่อนกล้อง
เพื่อนกล้องคือใคร
ต้องเป็นนักแสดง
จริงเหรอ
ใช่เขาบอก
โอเค
ว่ามาเยาวราชแล้วต้องกินไอติมทอด ไอติมผัด
ใช่ กินเพราะไอติมอร่อย
ร้าน ใช่อร่อยมาก
เอา คือต้องบอกว่ากินเพราะผู้ชายสิ
ใช่กินเพื่อผู้ชาย
ตามล่าไอติมทอดกันค่ะ
อร่อย แต่บัวลอยแม่ทำอร่อยกว่า
รับเพื่อนใหม่นะคะมาถึงแล้วเย้ไปไหนมาคะ
สวัสดีค่ะ พารากอนมาค่ะ
ไปหาใครเหรอคะ
ไปหาพี่
ที่ไหนคะ ออกจากเยาวราชแล้ว กำลังไป สามย่านนะคะทุกคนเพราะว่า
เรากำลังไปสามย่านแต่ว่าเราลงมาผิดชั้นท่องเที่ยวสู่ผู้ประสบภัย
MRT ครั้งแรกเป็นไงบ้างคะ
โอ้ปวดหัวมากครับสนุกมากเลยว่าครั้งแรกในชีวิต
<laughs> อันนี้คนพามาก็พามันหลงเด้อ ทำอะไรกันคะเนี่ยมืดตื่นเลยไม่เห็นอะไรเลย ตอนนี้เราอยู่สามย่านเราจะมางานหนังสือแล้วทุกคน
ใช่แล้วตอนนี้เรารอเพื่อนอยู่
เมื่อไหร่เพื่อนเราจะทะลุมาเนาะ กำลังจะไปเข้างานอ่ะทุกคน มีศิลปินมาด้วยไม่รู้ว่าใครคนเยอะมาก
เช้านี้ที่สดใส มันตื่นมาปุ๊บจุ๊บ
นี่คือข้าวเช้าของเรา เว้ยเราได้ขาตั้งกล้องแล้ว
ใช้เวลา3 ชั่วโมงในการรีดเสื้อแบบ
สวัสดี การเอง เปิดคลิปแบบอุตลุกนะฮะ วันนี้ เรามีไปดูงาน ที่ตรงไหนอะ ไม่รู้
หัวเว่ยกับ
นั่นแหละ สักที่นั่นแหละ ไป
ฟิวเจอร์เทค
เดินทาง เรามีไปดูงานที่
ที่ไหนก็ได้เรื่องของกู
ว้าว คลิปวันนี้นะฮะ เป็นคลิปของการดูงาน ใช่ป่าวะ น่าจะเป็น
มีภาคหนึ่งเลย
ส่วนน่าจะเป็น insert ทั้งหมดเลย ใช่ น่าจะเป็น insert ทั้งหมดเลยใช่ป่าวะ insert ไหมใช่ insert แหละ ใช่ครับ เป็น insert ทั้งหมดเลย
นะ เหมือนมึงเหวออะ
ถ้าถ่ายได้ก็ถ่ายนะ ถ้าถ่ายไม่ได้ก็ไม่ถ่ายเหมือนกัน
แต่เราตื่นสายนะทุกคน แล้วก็ เราขอเติมหน้าก่อนแต่งหน้ายังไม่เสร็จ
A few moments later.
ตอนนี้เรากำลังจะไป เราจะไปหัวเว่ยนะ เรามีไปดูงานทั้งหมด สองที่ด้วยกันก็คือ หัวเว่ยกับ ซัมติง บอกเลย ถึงแล้วทุกคน ตอนนี้เรากำลังเดินเข้าไปในตึกนะคะทุกคน
แล้วแทนที่มันจะ เราดูตัวกระเปียกไปเลยอ่ะ
พวกเราเป็นคนน่ารักที่คูอาโนเมะ
Huh? Huh?
ตอนนี้เพื่อนเราชาร์จแบตอยู่นะทุกคน สายหายนี่
บุกอ่ะ เมื่อกี้ตาคีเรือ
จบ
ใช่
มานั่งอืดตรงนี้ทำไม
แบ่งกล้ามอยู่
จะขึ้นห้องแล้วกำลังจะขึ้นไป ตื่นเต้นไหม
ตื่นเต้นจะได้มาดูบริษัทในอนาคตของเรา
เอามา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 สวยนะทุกคนกับ มอ
แบร์อยู่ใต้มอเลยเหรอ
อันเจอสตาร์
ในส่วนนี้ครับผม โอเคครับเราใช้ consider ว่าเรามี solution ทั้งนี้ทั้งนั้นครับอาจจะมีใครไม่ชอบมือถือนะครับเราจะมีเทคโนโลยีพวกมือถืออะไรพวกนี้เราต้องใช้ได้ เรื่องของตัวที่เป็นในเรื่องของลองดู multi มันตรง เรื่องของ ก็สามารถ ยูนิค แต่ก็คือว่า โดยส่วนมากแล้วในระดับองค์กรที่ประมาณ พอ4 โมงปุ๊บ
มันยังไม่ได้กินเลย
อร่อย CEO ท่านหนึ่ง งานเสร็จแล้วค่ะ บัวไวเสร็จแล้วใช่หรือไม่ โอ้ยฉันแกถ้าฉันถือกล้องแบบระดับสายตาฉันนะ
เอาถือแบบเมื่อกี้
เรากำลังจะไปอีกบริษัทหนึ่งแต่ว่าเราน่าจะไปกินข้าวกัน
ใช่เพราะว่าเราหิวข้าวมากทีนี้เรากำลังจะไปขึ้นรถเพื่อที่จะไปกินข้าวแต่ว่าไม่รู้จะกินข้าวที่ไหนอย่างไร เจอกันทุกคน
กินไหนไม่กินก่อนตอนนี้นี่ไปกินข้าวธรรมดา
มาสร้าง ทะเล ไม่ได้ บ้านต้องอยู่ตรงกลาง ตรงกลาง และเฮ้ยแต่ถ้ามันใกล้อันนี้ไปมันจะปวด
ชื่อ เอาไว้เล่นเกม ไปเน่ไปเล่น อันนี้คือให้เลือกเป็น Bubble Bobble หรอ
นี่คืออะไรอ่ะ ไม่
World X คือเมืองของเรา
เนี่ย แกควรจะอยู่ในแบบโดมอ่ะ
จริง ไม่ฉันชอบ
ไหนก็
ตอนนี้เราดูงานที่ Future Lab เสร็จแล้ว แล้วก็เรากำลังจะไปกินตีน้อย
ปิ้งย่างอินโซ
ดูดิปิ้งย่างค่ะแบบที่
เกาหลี ร้านยังไม่ตอบ
Everything
ไทยวอล์กค่ะพี่แก้ม
พี่แก้มอันนี้ต่างคนต่างไปเลยไหมคะหรือว่าไง
ใช่ค่ะวันนี้ต่างคนต่างไป
พี่แก้มจะไปไหนต่อคะ
วันนี้พี่จะกลับไปนอนค่ะ
เอา
เหนื่อยมาก
มอมมาแล้วเนี่ย
เราต้องไปอีสของอร่อย
แล้วเราจะไม่เดินกันแล้วเหรอ
อยู่มอเราไม่ค่อยเดินไงพี่แก้มที่นี่เราต้องเดิน
ไปค่ะ ไปค่ะโอ้อีสปิ้งย่างนะคะ กินในเข้าเซเว่น
หน่อยอ่ะ นี่ได้ปะ
ชู
เดี๋ยวมันเค็มลงฮะ
นี่ไม่สุกเลย
เอายังไม่สุกกว่านี้
มันเป็นเนื้อแม่
กินยังไงอะ
มันไปโรงแรมพรุ่งนี้แล้ว
อะไรวะ
กินไหมวะ
เรื่อง
ไอ้เต้าหู้
อันนี้
แก
อะไรวะ
กินป๊อก
อยู่เราก็มาลองเกะกันทุกคน
อันนี้เราเพิ่ง
นี่จะเข้ามา
เราร้องคาราโอเกะเสร็จแล้วก็เราก็กำลังจะกลับ แต่ว่าเราไม่รู้วิธีกลับนะทุกคน เป็นกำลังใจให้เราด้วย เราอยู่บางนา
ตอนนี้เราไม่รู้ว่าอยู่ที่ไหน
แล้วเราก็ไม่รู้วิธีกลับด้วย
เรามาที่สยามซีริเอ้ยไม่ใช่สยาม
ซีคอน
ซีริ ซีคอนศรีนครินทร์เพื่อมากินปิ้งย่างอินโซฮาลาลบุฟเฟ่
มาเป็นแต่กลับไม่เป็น
ต้องไปลงที่ไหนอะ
ลงฉันดูจากในเนี้ย ไอ้ที่ต้องต่อไป ที่พักเราอ่ะมันต้องไปขึ้นที่อนุสาวรีย์อ่ะ
เดี๋ยวถ้าไม่รู้นะก็จะถามพี่พนักงานขายตั๋วข้างบนว่า
เออ จริงค่ะจริงค่ะ
ถ้าเราจะไปลงตรงนี้เราควรจะไปลงสถานี
ใช่ไหมเออการไม่รู้ไม่ผิดเนาะเราไม่รู้เราก็ต้องถาม
ไม่รู้ก็ถามแต่ถ้าไม่ถามเราก็จะไม่ได้กลับ
โต๊ะค่ะ เออ <laughs> ตอนนี้เราต้องหาทางขึ้นบีถูกไหม <laughs> ทางนี้แหละ บัง ถึงแล้ว ก็ตอนนี้เราจะกลับแล้วนะคะทุกคน ตัวไม่ได้ดิ เราจะไปยืนยันตัวตน ใช่ไหม
กลับห้องนอนเลยปะ จริงกลับห้องปุ๊บหลับเลยอะ
แบบว่า something room โอ้ Let's go let's พร้อมนอน มาเพื่อนั่ง สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้สวัสดีทำไมนะสวัสดีวันนี้ค่ะวันนี้เราจะพาทุกคนไปทัวร์ กรุงไทย ตอนนี้เราก็อยู่ที่ไหนก็ไม่รู้ เรากำลังจะ เรามาดูที่อะไรไม่รู้ตอนนี้ก็เลยจะพาทุกคนไปดู
นี่คือจักรวาลของเรา
อยู่ตรงนี้ค่ะ
สวัสดีครับ
ไอ้ทำ
โอ้โหแก
เจอกับกัสแล้ว ในวันนี้ก็จะพากินข้าว
พากินข้าวอะไร ดูเหมือน adventure เลย
ไปกินข้าวนำกันเด้อ
เขาเรียกว่า เอ้ยถ้าคิดตื่นเพื่ออะไร ทำไมอ่ะ
นอนหรือยัง
โอ้ย
อุ้ยตื่นเร็วจัง
นอนหรือยัง
อุ้ยตื่นเร็วมากเลย
นอนตีสี่
6:30 เออ7
นี่
โมง
อุ้ยทุกคนเรามาดูนี่กัน
ดีมาละ
นี่แหละอย่าเป็นนุ่นหล่ะ
ทุกคนตอนนี้เราเจอวัตถุประหลาดอยู่ในหลุม
เชี่ยอันนี้สิ่งที่ทุกคนหาอยู่
มันหมุนได้ไหม เฮ้ยเฮ้ยโอ้
Sorry
ตอนนี้เขาจะเริ่มงานทุกคน
entertainment sorry entertainment
เดี๋ยวคณะวิทยากรน่าจะมาพูดอะไรสักอย่างแล้วเราก็น่า
ตื่นเต้นอ่ะ เดี๋ยวเราไปจะ
เสร็จแล้ว ทีนี้เราก็
เสร็จแล้วหนึ่งที่
ถึงมาเสร็จแล้วที่กรุงไทยมหานคร ไม่กรุงไทย กรุงไทยเฉยๆเสร็จแล้วแล้วตอนนี้เราจะไป โอ้วันนี้เรามีอันนี้ด้วย ตอนนี้เรากำลังจะไปกินข้าวใช่หรือไม่ ใช่ Let's go ขอดูของที่ระลึกหน่อยค่ะ
ตอบคำถามนานมากกว่าจะได้ตัวนี้มาครับ
คือผมอ่ะ คือผมก็ถามคำถามเขาไม่ให้ผมอ่ะ เฮ้ยทุกคน เรากำลังไป ศูนย์อาหาร เรากำลังไปไหน
ไป
ไป
กันต่อ
เลยกันไหม
เร่งมือครับเร่งมือเร่งมือ ข้างหลังรออยู่
เร่งเท้าหรือเปล่า
ไปกินข้าวครับไปกินข้าวไปกินข้าว
กินข้าว
ไปกินข้าวไปกินข้าว เราจะไปกินข้าวกันนะครับ
เอาเนาะไปเนาะ
เราจะไปกินข้าวได้ไอ ดูละเอ้ย โจฮันน่ามา
อุ้ย
โอเคผ่าน
ในวันที่เราใส่ชุดนักศึกษาอย่างนี้
นี่คือทางเดิน
เราก็ยังใส่ชุดนี้หากินได้อยู่
เขาเลี้ยงเหรอ
แกสู้
อุ้ยต้องยาว เกิดมาไม่เคย
สวัสดี
ความยาว
เจอกันอีกแล้ว
แกไปรีวิวศูนย์อาหารเร็วเดินไปข้างหน้า ไปรีวิวศูนย์อาหาร เฮ้ยแก ถ่ายเป็น vlog ว่าแบบแกตักอันนี้ตักอันนี้ตักอันนี้
<laughs> ได้ โอเค
ไม่ไม่รู้สึกถ้ารู้สึกมันต้องรู้สึกไปแล้วแหละอันนี้ผม
ศูนย์อาหารอาคารไหนเอ่ย น่าจะอาคารตรงข้ามมั้ง หอมมาแล้ว
รู้ทุกคนเราดูงานเสร็จแล้ว ก็เพื่อนไปกินข้าวที่โรงอาหารกันก็ไปซื้อข้าวเซเว่นได้นี่มา ทุกคนวันนี้เพลงกินข้าวด้วยปกติมันไม่กินข้าว เราจะไปแล้วสวัสดีค่ะ โอ้เพื่อนกลับมาแล้วเหรอครับ เย้เขาสตาร์ทแล้วค่ะทุกคนแล้วก็แอร์ก็น่าจะเย็นละ เราจะมาชิม
แล้วไปสั่งข้าวมา2-3 ที
ฮัลโหลทุกคนตอนนี้วันนี้เราก็อยู่ที่ดูงานที่สุดท้ายแล้ว ก็คือที่เรามาดูบออะไร อะไร เรามาดูงานอะไร
บอใบไม้คึกคัก เจ็บ
บออะไรคะ
คอ บอใบไม้คึกคัก
บลูบิก
ยอยักษ์เขี้ยวใหญ่บลูบิก
รอเรือพายไปบลูบิก
เชี่ยดูพวกนี้มันจุ่มดี
ไปทุกคนไปดูงานกัน
เชี่ย
ก็อาจจะอยู่ในโปรเจกต์ด้วย รวมถึงตัว ประมาณนี้ครับประมาณนี้
ยู พักเบรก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 แกดีเราจะไปเอาเบรกกันนะทุกคน ที่นี่เป็นที่แรกเลยที่มีเบรกให้เรา ใช่ไหมที่นี่เป็นที่แรก
มีที่ด้วยฉันเอาที่นี่
ได้เบรกมาแล้ว นี่มีน้องคนนี้ด้วย
แกมีปากกาด้วย
ไหน
นึกว่าหลอดตอนแรก
โอ้ปากกาแหละบลูบิก คนไหนไม่ช่วย
ใช่ไหม
เลิกแล้วทุกคนเลิกแล้วค่ะ วันนี้ได้ความรู้เต็มเปี่ยมมาก
เชี่ยสมองจะระเบิด
วันนี้แบบความรู้ทะลักสมอง เดี๋ยว อ๋ออยู่ เอ้ยเพื่อนเราจะจุ่มอีกแล้วค่ะทุกคน เพื่อนเราจะจุ่มอีกแล้ว
ก็ต้องมาลงหอศิลป์อยู่ดีหอศิลป์ก็อยู่ตรงสยามนั่นแหละ แล้วทีเนี้ย
เหนื่อยแล้ว ไป let's go.
วันเนี้ยนะ
สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้วันที่เท่าไหร่วะ วันที่4ของการอยู่กรุงเทพ วันนี้เราไม่มีดูงานเราไปเที่ยว อย่างเดียว ทุกคนเรากลับมาจากตึกแดงแล้วเราลืมถ่าย
ส่งเลย
ตอนนี้
ไปส่งเลย
เราไปถ่ายอยู่ที่ MRT
กำแพงแสน
ใช่ เดี๋ยวเรากำลังจะไปไหนคะ
วางมัน
ไปดูงาน
เราจะไปดูงาน
เราจะไปดูงาน
เราจะไปดูงานครับไม่มีเวลาให้เที่ยวเลยสงสัยวันนี้คงไม่ได้ใช้เงิน
วันนี้